เลือกเสาเข็มยังไงให้เหมาะกับบ้านไปดูคลิปนี้กันครับ บ้านหลังไหนมีการลงเสาเข็มได้อย่างถูกต้องตามหลักสร้างบ้านก็ช่วยให้บ้านแข็งแรงและก็ป้องกันไม่ให้บ้านทรุดตัวได้อย่างแน่นอน มาทำความรู้จักกับเสาเข็มกันก่อนนะครับเสาเข็มนิยมใช้กับทำเลพื้นที่ที่มีดินเหลวเยอะและก็มีโอกาสเสี่ยงทรุดตัวเสาเข็มคือส่วนประกอบสำคัญที่เป็นโครงสร้างที่อยู่ใต้สุดของบ้านเลยทำหน้าที่เป็นฐานรับน้ำหนักของตัวบ้านในระยะยาวเสาเข็มมีหลายประเภทมากแต่หลักๆที่เขานิยมใช้กันก็มีอยู่3ประเภทแบบแรกก็คือเสาเข็มตอกหรือเสาเข็มคอนกรีตอัดแรงนั่นเองลักษณะจะเป็นเสาเข็มรูปตัวไอนิยมใช้สร้างอาคารบ้านเรือนนะครับผมเพราะว่ามันทั้งแข็งแรงแล้วก็ประหยัดด้วยวิธีใช้ก็คือเขาจะใช้ปั้นจั่นนะครับมาตอกเสาเข็มไอเนี่ยกระแทกลงไปในดินเวลาเขาตอกเสาเข็มตัวนี้ลงไปครับมันจะมีการสั่นสะเทือนค่อนข้างรุนแรงเลยอาจจะกระทบอาคารบ้านเรือนที่ใกล้เคียงกันด้วยตรงนี้ต้องระวังกันหน่อยแบบที่2คือเสาเข็มเจาะครับเสาเข็มเจาะตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากแถมยังไม่สะเทือนเวลาติดตั้งด้วยวิธีใช้ก็คือเขาจะใช้เครื่องขุดเจาะเนี่ยมาเจาะดินหน้างานก่อนจากนั้นค่อยทำการใส่ตะแกรงเหล็กเสริมและเทคอนกรีตเข้าไปอีกทีการเลือกเสาเข็มเจาะแบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแบบที่3ก็คือเสาเข็มสปันจะเป็นแท่นกลมๆมีรูกลวงอยู่ตรงกลางลักษณะจะถูกออกแบบให้หนาและก็แข็งแรงมากๆสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะเสาเข็มตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการสร้างอาคารขนาดสูงแถมยังป้องกันแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดีถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ